สวัสดีครับพี่คลิปนี้กลับมาเจอกันใน Minecraft EP ที่ 8หลังจากคลิปก่อนที่เราไปลงใน Nether กันก็ได้แท่งอะไรแท่งเหล็กมา ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลาก NPC มาปั๊มกันนะให้มันมาแสดงมาคอมกัน
ทำไมของหายหมดเลยวะ
ของก็เอาของเก็บก่อนของเยอะเกิน
หายหมดเลยแล้วมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้
เอาเอ็อะไรอีกตัวหนึ่งมันไปเกิดตรงไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่งอะ
ของหายหมดเลยเซิร์ฟบั๊ก เห็นทางนี้จังมีของป่า
เอาสลามไปเก็บเลย
ชุดเกาะด้วย ชุดเกาะเหล็กทั้งเซ็ตหายหมดเลยแหละ
เอามาเผาดีกว่าเหล็ก เราจะได้นี่ง่ายๆหน่อย อะไรที่ไม่จำเป็นเอาทิ้งแม่งให้หมด ที่เหลือก็เอาทิ้งให้หมดครับคนดูก็ไปเผาเนื้อเก็บไว้
อย่างหายหมดเลย
เอาเนื้อ16ชิ้นเผาไป
มีความหมายแล้ว
เอามันจะสิทิ้งไป ดาบทิ้งไป ทิ้ง ให้หมด ที่เหลือก็น่าจะต้องเก็บไว้คนดูนี่ด้วยทิ้งไป ไอ้นี่ทิ้งไป ในนี้มีอะไรเอ่ย เรามีเพชร2ก้อนนะครับ obsidian นี่หว่านะครับไอ้นั่นได้นี่หว่า สมุดอะไอ้ที่ enchant อะ
มันต้องใช้สี่ไม่ใช่เหรอ
ใช้4เลย
เออ
ใช้2เพชรอะใช้2
เออใช้
obsidian กูมีเยอะ obsidian อะ ใช้สมุดอีกนิดหน่อย สมุดครับไงวะ
โอ้ชุดเกราะไม่หายหมดเลย
แล้วสมุดมันทำจากกระดาษใช่ไหมเนี่ย ต้องไปตัดอ้อยแล้วนะนายจ๋า
ใช้กระดาษแล้วก็ ไอ้ หนัง วัว โอ้โห ที่แอคเพชร อุตส่าห์ไปเจอมา ไม่ใช่ที่ไหน เฮ้ย
แค่นี้น่าจะพอละแค่นี้
คือทำอะไรเซิร์ฟเลยวะ
ก็ไม่ต้องหาอะไรเลย
เอ้ย ก็เซฟตรงนี้นะ
กระดาษของข้าอยู่ไหนเอ่ย เอ้าไหนวะอ๋อนี่ไง
จบแล้วล่ะอาคินเอ๋ย จบแล้วล่ะอาคินเอ๋ย
เอาไหนวะ
ที่ข้าไม่
ยังไงหนังวัว
หายไปแล้ว ฆ่าตัวตาย
เจอแล้ว
มันยังตามอยู่
ไหนวะ นี่ไง ได้มาแล้วคุณดูเราเอาไปวางแถวๆไหนดีอะ วางแถวนี้ดีกว่าไหม แถวไหนดีวะ วางใกล้ๆประตู Nether ดีกว่าเนาะไป Nether เนี่ยแถวๆนี้เลย ก่อนอัพดาบเลเวลเราก็เยอะพอไม่เยอะเลยแค่19เวลเอง เอาของเก็บก่อนครับของเยอะ
เมื่อกี้พี่วิ่งแบบ เหมือนไอ้นี่เลยวะ เหมือนพี่เป็น
เก็บครับ
อะไรสักอย่าง
จำได้ว่าเผาเนื้อทิ้งไว้ไปดูก่อนเนื้อ
จบแล้ว จบแล้วจบสิ้นในของข้า
เอาเนื้อเผา เราต้องการเราเอาเรือไปไหม ไปลาก MC มา คนละสองเอาไหม
มีเชือกไหม
เชือกก็ใช้อะไรอ่ะ
ลาม
สลามก็ทิ้งไว้ในโน่นอ่ะไปหาดิ
มีอาหารอยู่
โอ้ยหาในนี้ก็มีมึงเอาอะไรในโน่นแล้วเอาวางไว้ที่ๆไม่เปิดดูเลย
ไหน
ก็เอามาแล้วมึงทุบตำหอกอะไรแล้ว อุตส่าห์วางไว้ไปดูดีๆหน่อย
ตกแต่งเลย
เลยก็ได้นะพุทธสร้างที่พักของ NPC เดี๋ยวกูไปลากมา
ไม่ใช่ของตัวพอแล้ว
สองตัวนั่นแหละ มึงสร้างเก็บไว้เลยสร้างดูดีหน่อยเนี่ยสร้างแถวเนี่ยพุทธเนี่ยโล่งๆแถวๆเนี่ย
ได้ เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน
เนี่ยแถวเนี้ย
แต่อยากให้ดูดีขนาดนั้นต้องตัดไม้
สร้างแถวนี้แล้วมันอยู่ใกล้กันไปไม่ดีเดี๋ยวมันแหลก
เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนนะ
โอ้ไกลนะคนดูบอกเลยโคตรไกลอ่ะ
นี่ไก่เดียวแต่ตอนลากอะ สมองเราคิดว่ามันอยู่ไกล
ก็นั่นแหละก็บอกว่าไกลไง
แต่ตอนลากเป็น น่าเกลียดกว่าตอนใช้รถไฟอยู่ นั่นปวดสมอง
รถไฟน่าจะใช้ประมาณ 200-300 บล็อกอะ หรือไม่ก็500 บล็อก
ประมาณ
ประมาณ500อะ คิดดูได้นะหลังจากที่เดินมาเนี่ย
6กองขึ้นอ่ะ6กองขึ้นอ่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยอยู่ไกลมากเลยเนี่ย
ระยะแค่นั้น ต้องใช้6กองขึ้น ประสบการณ์ที่เคยลากมาโดยตลอด
เกราะกูก็พังแล้วด้วยนี่
เฮ้ยเกาะพี่พัง
ดูดิโอ้เกราะกูเหลือแค่นี้
เกาะพี่พังไม่ได้หายเหมือนนาย มันตัดที่เลย ไปตายเลยทำไมเกมมันต้องทำบาปไฟอย่างนี้
ไปนะเนี่ยไม่ใช่ไปก็ส่งไอ้นี่ตายหาหมดนะเนี่ย
เด็กนอนแล้วเพิ่งไม่กี่โมงเช้าเอง เพิ่งจะ9 โมงเช้าเอง
เอามาแล้ว NPC เขาจะเอาแกไปปลูก ไปเพาะพันธุ์
เอาไปปลูกเลย
ก็ไปปลูกนั่นแหละโอ้จะเอาขึ้นมายังไงวะเนี่ย
ใช้น้ำ
อยู่ต่ำสักขนาดนี้นะ
ใช้น้ำต่อไปเรื่อยๆ
นี่บอกข้าวเอาไปด้วยบอกข้าวไปด้วย
ใช้น้ำประมาณ2 ถัง
NPC มันมีแค่ตัวเดียว อ๋อนี่ไงอีกตัวหนึ่ง โอ้มันเป็นตัวนั่นนี่หว่า เป็นตัวนั่นน่ะอยู่ไหนวะอีกตัวไหนตัวอยู่ไหนจ๊ะ ในนี้มีเปล่าในนี้ไม่มีมีแต่เตียง
เก็บเตียง
เจอแล้ว เอาวางดิเฮ้ย เออ เชือก หลังมา มันไม่ออกโอเคมันติด ขุดออก ไปตี NPC ไม่ได้ด้วยไอ้ต้องเกลมอยู่ใกล้ๆ มาเนี่ยอีกตัวตรงนี้อีกตัวตรงนี้เร็วๆ เอ้ยไปไหนเอ้ยเอ้ย ฮัลโหลบร เว้ยโคตรไกลเลยจะลากไปถึงนะมึงโคตรไกลเลย
เออถามเก็บไว้ในตัวอีก2 กองที่ไปฟาร์มมาวันนั้น รอไว้ก่อน
ไปโน่นไปโน่นแกไปโน่นเฮ้ยฮัลโหลไปโน่นไปไปเร็ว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  เฮ้ย มึงแข่งทำฟาร์มอะไรขนาดนั้นไอ้ชิบหาย กูมีงานให้มึงทำเยอะแยะเลยเนี่ย จะฆ่าทิ้งไม่ชิบหายเลย NPC
เป็นข้าว
งั้นแกมานี่ ตามตรงนี้
จะมืดอีกแล้วเหรอ
เอ้ยมันจะได้ไปไหน เอ้ย อ้าว อะไรสมมีเวรสึกขึ้นด้วยไม่จะฆ่าทิ้งไม่ไอ้ต้องเตรียมจะฆ่ากูไหมเนี่ย ไอ้ต้องเตรียมไม่เห็นวะ จะดีไหมวะ ไม่เห็นใช่ไหม Iron Golem เอามึงจะได้ไปไหนเนี่ย กดซื้อของก่อนไล่ ไล่เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วเร็ว อ่าฮะ มานี่เลย ทางไหนวะเนี่ยทางนี้ มา
<laughs>
ขึ้นมาสอง ขึ้นมา
โอ้ quest ใหม่
ทางไหนวะเนี่ยทางนี้
ขึ้น quest ใหม่
ลากไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆโอ้โหโคตรนานเลยคนดู ขาดอีกแล้ว น่าจะมีที่มันดีๆกว่านี้หน่อย น่าจะกดกูจะผูกเชือกผูกเชือกนะมา
จริง
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไอ้สองขึ้นมาเร็วๆเร็วๆเอ้ยกูแดงมึงไปนู่นไอ้เหี้ย เฮ้ย เรือกูพังได้ไงอ่ะ ฮัลโหล ขึ้นมา เร็วๆสวย เอาไปทีละตัวก็ได้วะโอเคเห็นไอ้นี่ละ พายเรือไปมามันก็ง่ายกว่าอีก
โอ้ย เหนื่อยเหมือนเดิมเนาะ กลางวันเยอะจะเธอชอบเดินแต่กลางคืน
ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยขึ้นมาเอ้ย ต้องเอาน้ำตรงนี้ออก มาข้างบนเนี้ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยขึ้นไป มาแล้วตัวหนึ่งฮุดมาแล้วตัวหนึ่ง เอาน้ำตรงนี้ไม่มี เอ้ย มันจะลงไปทำไมเนี่ย เยี่ยมติดตรงนี้ป่ะ อ่าฮะลากมาได้แล้ว
ตรงนี้แต่ติดนี่ได้ แต่ปั๊มเอเมอรัลก่อนเราก็ต้องทำที่แรก
มาแล้วตัวหนึ่ง เอาบล็อกมาวางกัน เอา ไปไกลๆกู กูจะไปเอา MC อีก ไม่ออกวะติดอะไรวะเนี่ย ออกมา มาทำไปอะไรมึงนะฮะหืม หืม มานี่เลย MC มานี่เลย เอาดันไปไม่ได้วะ
หรือไปแดก
มึงจะมาทำไม
โอ้
สเกลตันแม่งดำน้ำไอ้ห่าเนี่ย กูกำลังลงน้ำ ลงน้ำมา โอเคลงน้ำแล้ว ขึ้นเรือสิครับ งอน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 โอ้ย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  เจสมีกูตายสมี NPC กูตายสิ ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว อ่าฮะขึ้นมาแล้ว จากนั้นเรียบเสลียมคอมกันเลย ในทางเข้าวะ
ไม่มี
พูดค้างไว้พูดค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ให้มันเข้าไปอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยว MC ข้างในมันออกดิ
โอ้ได้ไงความสูง
โอ้ มันลงมา เอ้ยมันไม่ลงเฮ้ย ลงมาโอเคเรียบร้อย เฮ้ย ตัวเรียบร้อยน้องแสดงคอมมาเลยน้อง
ต้องใช้เตียงเลย
เตียงมีแล้วเนี่ยเตียง เอาเตียงมาวาง ตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้ ไอ้นี่เก็บคนเดียวเลยแม่งไม่ยอมปั๊มลูกสักทีเออปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
มีเตียง
ไอ้ยาฮีปั๊มแล้วไหนเด็กน้อยขึ้นมาไหน ไหนปั๊มลูกขึ้นมาดิเฮ้ยเอาไอ้ห่างไม่ยอมปั๊มลูก
คือถ้าเราวางบล็อกที่ใหม่ปุ๊บคือ
มาแล้วเด็กน้อยเฮ้ย เด็กน้อยกูเป็นอาจารย์ เฮ้ย เด็กน้อยกูเป็นอาจารย์ เอ้ยไอ้หลานรัก ตั้งชื่อว่าไอ้จอร์ด เอ้ยอีกแล้วแฝดฝาแฝดได้ฝาแฝด เอ้ยฝาแฝดได้พูด
กูไม่เทียบบทบาทตรงนี้มันเกิดที่ทุ่งหญ้าไอ้ทุ่งหญ้าสวนา
ไป เราไปหาเพชรดีกว่าปะ
ไว้ทุ่งคนละทาง หรือเปล่าวะ
ตรงนี้มันลบเลยนะลบ50กว่าแล้วนะเราขุดหาได้ไหม
เฮ้ยกูตรงเลย แต่คนละทาง
เฮ้ย ใช่ป่ะตรงนี้ นี่ไงที่กูขุดหา ไม่ใช่ตรงนี้มันให้เกิน ขึ้นข้างบนหน่อย แถวนี้แหละขุดแม่งเลยหาเลย
ไม่ได้
ฐานมีอยู่
เอามาเผาเลยมัน เนี่ยเผาเหล็ก เราหา PX ไม่ได้ PX ที่นายไม่มีด้วย
ตอนนี้เราจะขุดหาไปยาวๆนะคุณดูคลิปนี้เป็นชั่วโมงออกเลย เอ้ยเจอเพชรแล้ว ว้าวว้าวว้าว เอ้ยคุณหาเพชรด้วยเจอเพชรแล้ว
เรียงว่า
ก็เดียวปะเนี่ย ไม่น่าไม่ใช่นะสอง เอ้ยสองก้อนว่ะ โอ้ถ้ามีเอ้ยสามก้อน
สี่ก้อนห้าก้อนนู่นถ้าเราขุดหาแบบเนี้ย ก้อนเดียวอย่างหวังว่าจะไม่มี
เอ้ยสี่ก้อน ห้าปะห้าปะห้าปะ ไม่ห้าแล้ว จำไว้พุทธลบ52ไม่เห็นละตอนนี้ไม่มีละได้มา5ก้อนละตอนนี้ มาแล้วต้องเก็บไว้น้องเอ้ยพุทธมึงขุดข้างๆกูดิเนี่ย แบบไล่เลี่ยกันเลยเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยมึงขุดตรงนี้ขุดตรงนี้แล้วเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์เจอสูงกว่าเนี่ยมึงขุดห่างจากกูแค่บล็อกเดียวเนี่ยตรงเนี้ย เออเปอร์เซ็นต์เจอสูงกว่า มันไปขุดอย่างนั้นมันไม่ อ้าวเฮียเจออีกแล้วเอ้ยเจออีกแล้ว3บล็อกเลยติดกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย4บล็อก5บล็อก6บล็อกเฮ้ย ไอ้7บล็อกไอ้พูด
ไปเจอเฮียอะไร
เฮ้ย8บล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวมันสามก้ อนนี้
เฮ้ย
เอ้ยขอทั้งสามก้อนดิ
เอ้ยเจอเป็ดบล็อกเลยว่ะ
สามก้อน
ฮ่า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  เอาไป3ก้อนเอาไป3ก้อน
ไป
อ่ะมึงทิ้งมาให้กูคืนด้วยที่เหลือ
ครับ
ไอ้เหี้ยจะเป็นบล็อกเลยไอ้เหี้ย-91คนดูจำไว้นะคนดู หาเพชร-9เอ้ย-91แม่มึงดิ-51บอกคุยถอกมึงเอ้ย
ดูพูดได้นะนี่กี่โมงเลย
มีตรงนี้ขุดไปเพิ่มครับไปเลย นี่เจอคนง่ายเลยตรงนี้ ก็ว่าใช่แล้วจะเจอแค่ บริเวณเนี้ยข้างหน้านะไม่เจอเหี้ยอะไรเลยนะไม่ใช่นะ
ต้อง50ขึ้นจริงด้วย ในเกมอัปเดตใหม่ด้วย
จงเจอจงเจอ
ได้ไปกาเวล
เพชร
นี่ไม่ได้อัพพวก นี่เจออยู่นะ ไปหาวันหลังแล้วกัน
เอาจริงจะขุดแบบแนวตรงเลยก็ได้อะ กูเสียดายว่าข้างๆมันจะมีเพชรซ่อนอยู่เสียดาย
ไม่ตีกลับไงตีไปสองบล็อก
เนี่ยกูก็ตีกลับแล้วเนี่ย ขุดกลับแล้วเนี่ยเว้น2บล็อกขุดกลับเลย โอ้จะเว้นแค่บล็อกเดียวก็ได้บล็อกหนึ่งอ่ะ
ตีหาง่าย ลงมอด
เอ้ยไอ้น้ำโกงอะเล่นอย่างนั้นอ่ะ กูไม่เคยคิดจะเล่นอย่างนั้นหรอก กูจะเล่นแค่สนุก ไม่ใช่ลงมดโกงอะไรเงี้ยโกงนี้หาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยไม่เอาหรอกอย่างนั้น
มันมีแต่พวกอะไรไม่รู้ทำในมันทำใน TikTok เท่านั้นแหละ
เอ้ยเอาจริงไม่ขุดมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเลยนะเนี่ย อ้าวเจอแล้วโอ้โหบ่นปุ๊บเจอปั๊บเลย กี่บล็อกวะเนี่ย2บล็อกปะ กี่บล็อกเนี่ยหาดิ นะโม เอ้ย3แล้ว3แล้ว3แล้ว ขุดมาเพียง เอ้ย4แล้วเว้ย5แล้วเว้ย6เป้า6เป้าน้อง6 6แล้ว
นานๆเป็นของเดียวเลย
เอ้ยเจอหลายหลายก้อนเนี่ย6ก้อนเลยนะ ขุดอีกเผื่อเจออีก ก็บอกแล้วค่อยขุดกลับไม่มีสิทธิ์เจอขุดกลับ
เออเก็บของไปก่อน
ตอนนี้มีเพชรอยู่ในตัว16ก้อนแล้วคุณดู ส่งให้พูดไปอีกก็20กว่าก้อนแล้วอะ
อาจจะแค่ก้อนเดียวทีนี้19โอ้ชุดก่อน
ขุดข้ามกระวงกระวิขุดแม่งข้ามแม่งหมดบอกเลย
โอ้ยตีกลับโอ้ย
โอ้โหแม่งเหี้ยตรงนี้มันมีแต่อะไรไม่รู้
ขุดแม่ง2 คูณ 3แม่งเลย
กูขุด3 คูณ 3นะ แต่แถวเดียวนะถ้าขุด3บล็อกนะถ้าขุดแบบ3 คูณ 3ก็เยอะเกินนะ
ตาม
ทีนี้ก็ขุดอย่างนี้เลย ขุดจนเพชรแบบเกือบพังอ่ะคนดูคลิปจบอ่ะบอกเลย แต่ไม่เอาเพชรจนคลิปเอกเพชรจนพังนะ เอกเพชรนี่ก็คือแบบมีอยู่แล้วก็ต้อง enchant enchant บ้าอะไร ซ่อมแซมไหมน้อง
ขุด3 คูณ 3อะทำได้
แต่หากมันมีซ่อมแซมมาก็นี่อยู่
แค่มีประสิทธิภาพคงทนก็พอแล้ว
คงทนซ่อมแซมไงมันก็ดีสุดๆแล้ว
แค่ดวงดีอ่ะได้ MPC อ่ะมีสิทธิ์เจอ 12
เฮียชั่วโมงหนึ่งแล้วดินี่ ก็ดูชั่วโมงหนึ่งแล้วนะอัดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ไม่ได้มานั่งก้อน
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ กูสักขนาดนี้ละคุณจะเจอบ้างนะเนี่ย เอ้ยเจอแล้วเพชร บอกจะบอกบอกหัวก้อนเดียวอ่ะไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ย โอเค2ก้อนละ3ป่ะ3ป่ะ3ป่ะ โอเค3 4ก้อนโอเคสวย โอเคได้4ก้อนนะคนดู ถือโชคดีไว้เจอ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆมึงเลยพูดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ที่มันขุดมาเนี่ย บอกแล้วต้องขุดแบบ เจาะข้างๆด้วยถึงจะเห็นนะ น่าจะแอบเราอยู่ก็ได้
อยู่ข้าง คือ ตกแอบแบบแอบเป็นเหมืองเลยแบบสร้างเหมืองเป็นของตัวเองเลย จะเจอเหี้ยอะไรแอบ
ดีนะกูหามาเจาะฝั่งนี้เนี่ยถ้าไม่เจาะไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย อ้าวเจออีกแล้ว กี่ก้อนวะเนี่ยฮะ กี่ก้อนนะกี่ก้อนนะเฮ้ย3แล้ว3แล้ว3แล้ว4แล้ว4แล้ว กี่หน้ากี่หน้า เหมือนได้แค่4ก้อนนะ5ป่ะเฮ้ย5ก้อน6เปล่า6ก้อนป้าเพชร ปาบ ปาบเอ้ย6ก้อน
เอ้ย
อย่าบอกนะว่ากี่ก้อน ฮะ เจอบ่อยเยอะช่วงนี้ ขุดแบบ เฉียงๆอ่ะ มึงไม่น่าให้กูหรอกไอ้เหี้ย ตัวเนี้ยกูไม่เอาเอาแค่เพชร
เรสโตน
เออ
เอาไปเถอะ
ตัวมีเยอะแล้ว
เก็บเวลไหมเดี๋ยวทำฟาร์มอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวก็ต้องไปลงใน Nether อีกเก็บเวลใน Nether ก็ได้
มีฟาร์มเยอะแต่เราดูแล้ว ก็ทำอะไรได้
เป็นเรื่องสนุกครับไม่ได้มาเรียนรู้การทำฟาร์มไหนครับ
ต้องเรียนรู้เว้ย
ตอนนี้มีกี่บล็อกตอนนี้ผมมี20กว่าก้อนแล้วเพชร
ครับ ขอบคุณแม่เอา พอ
คุณข้างกูเนี่ยคุณคนละข้างเนี่ย เอ้ยเพชรเอ้ยเจออีกแล้ว เฮ้ย กี่ก้อนวะเนี่ย เอ้ย2ก้อนดีกว่า3ปะเนี่ย วางดิ เอ้ย3ก้อน4ก้อนเอ้ยเอ้ยเพชรได้ไงอ่ะ
อยู่เลย
เอ้ยคือดูเจอคนง่ายเลยผมเนี่ย เจอลาพิสซ้ำด้วยแม่งคิดเป็นเพชรอีก ไอ้เพชรจะพังละกลับดีกว่าเว้ย กลับดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่คนดู ทางกลับค่ายทางไหน มันเป็นวงกตแล้วเนี่ย โชคดีที่ข้าเอาลาวามาก็ดูขอ ประหารตัวเองแล้วกัน เป๊ะ เอ้ย ABC มาเยอะแล้วเว้ยตอนนี้ ขอซ่อมแซมพีเอ็กกันคนดู
เฮ้ยมันแกงพวกเองเยอะเลย อันดับสองสวย บินสองตายสอง เหลืออีกห้า
ซ่อมแซมก่อนปราบใช้โอ้ย7ก้อนเลยเหรอ
ไม่คุ้มที่จะเสียเห็นไหม
เพราะกู enchant ไปแล้วไง แต่กูก็มีดาบเพชรได้ด้วย
หาไปตรงนี้ต่อ
เอ้ยเอาเพชรเก็บไว้ดีกว่าเอาไว้ทำแม่พิมพ์ดีกว่าคุณดูเนาะ
เฮ้ย
เอาไว้ทำแม่พิมพ์อ่ะ
หาแค่นั้นก่อนก็พอแล้ว
โอเคคุณดูคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย Let's go let's go.
อืม